สบายดีอันนี้ก็จะเป็นอามาเน่เนาะมาเน่ก็ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่ที่บ้านบ้านกุยอยู่ที่บ้านปลางนี่แหละแถวบ้านปลางจะกลายบานปลางขึ้นมานี่ยแลจะเป็นบ้านกุยอันนี้นะมันจะอยู่ทางโพธิ์สูงที่สุดเลยอันนี้จะเป็นอ่าบ้านเนาะ มานจะเหมงานมานกันอ่าปะมาะาี่คนหาคนนี่แหละอันนี้จะเป็นตัวบ้านนะอันนี้จะเป็นตัวมูตัวมูลายเตอร์มีไก

nó bò à, non liên còn gì, bò, hai, sao bàn Masina saya layu. layu Aku mau อันนี้ก็จะเป็นห้องสีเกาๆแก่ๆจะห่างมาเลยมูนี่มูตัวนี้บักจอยนั่ก็ดูขย่้างมืนสบายดี ทีมงานงานอันนี้มีถ้าจบอกว่าใ้าจบดเท่งพอเลยมาบ่อท่่ารงผอนจะเป็นเฮนเฮนในบ้านเนาะด็กหน่อยเรจะมาเบิ้งแล้วหลายเราจะเอาไปโปรโมทนี่จะเอาหนึ่งเรื่องกัรทึกซ้า